สวัสดีค่ะ เพจไข่ส่งแหนแดงสกลนครค่ะ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะ สาวสกลคนภูไทยนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ตุ้งติ้งนะคะก็มาแชร์นะคะ ประสบการณ์นะคะที่ตุ้งติ้งนะคะ ใช้ผ้ายางมานะคะ ว่าเราควรเลือกแบบไหนดีนะคะ จะเป็น ผ้ายางปูบ่อนะคะ ที่เป็นสีขาวแล้วก็สีดำนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะอันนี้นะคะ นี่ คือซึ่งบ่อนี้ค่ะ ตุ้งติ้งเพิ่งซ่อมไปก็คือซ่อมโดยการเอา ผ้ายางนะคะ สีขาวนะคะผ้ายางปูบ่อที่เป็นสีใสๆแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะก็เอามาซ่อมเนาะเอามาเนี่ยค่ะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าเนี่ยสีใสเนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะ ซึ่งจะเป็นรุ่นเดียวกันเบอร์เดียวกันไซส์เดียวกัน70ไมครอนเหมือนกัน แล้วทีเนี้ยค่ะเขาจะดูได้เลยนะคะว่าเขาขาดไวมากนะคะ แตกต่างจากสีดำของเราตุ้งติ้งจะบอกว่า สีดำอันนี้ค่ะบ่อผ้ายางสีดำ คือทำไมเราถึงได้ซ่อม เหตุเกิดคือว่าคือช่วงแรกๆอะค่ะมันจะมีแบบพอมันใกล้ถนนแล้วมันมีแบบพวกวัวพวกอะไรแบบนี้ค่ะเข้ามาเหยียบบ่อทีเนี้ยมันเลยทำให้บ่อของตุ้งติ้งอะค่ะรั่ว เนี่ยค่ะตุ้งติ้งก็เลยต้องได้ซ่อมโดยการใช้ผ้าปูบ่อที่เป็นสีใสแบบนี้ค่ะมาซ่อมนะคะก็คือเราปูอีกรอบนึงเราทำเหมือนเตรียมบ่อครั้งแรกเลยนะคะเราปูอีกรอบนึงแล้วก็เนี่ยค่ะก็ตอกตะปูลงไปเหมือนเดิมที่เราทำนะคะทุกคนค่ะนี่ก็จะเห็นได้แบบขาดแบบกระจุยกระจายมากนะคะทุกคนค่ะซึ่งตุ้งติ้งไม่แนะนำนะถ้าสำหรับมือใหม่นะคะที่กำลังมองหานะคะผ้าปูบ่ออยู่นะคะ ว่าเราจะเอาสีอะไรดีนะคะจะเป็นสีใสๆแบบนี้สีขาวแบบนี้ค่ะหรือว่าจะเป็นสีดำแบบนี้ตุ้งติ้งขออนุญาตแนะนำแบบสีดำนี้นะคะคือซึ่ง ตุ้งติ้งก็ไม่ตั้งใจที่จะซื้อนะคะสีใสแบบนี้คือเพราะว่าวันที่ตุ้งติ้งไปซื้อนะคะทุกคนค่ะ แล้วทีเนี้ยค่ะมันเหลือแค่สีใสอันเนี้ยมันเหลือแค่สีแบบนี้ค่ะสีขาวแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะซึ่งมันก็จำเป็นต้องได้เอาแต่ที่แรกอะตุ้งติ้งก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีผลเสียอะไรหรือว่ามันจะ ตุ้งติ้งก็ไม่รู้ว่ามันจะไม่แบบไม่คงทนนะคะทุกคนค่ะไม่ เรียกว่าใช้งานได้ไม่นานอะถ้าซ่อมบ่อนี้นะตุ้งติ้งซ่อมประมาณช่วงปีใหม่อะค่ะบ่อเนี้ย คือถ้าดูแล้วก็มันก็แค่ประมาณ 3-4 เดือนเองนะคะหลังจากปีใหม่นั่นเองนะคะทุกคนค่ะก็ซึ่งก็หลังจากก็ 3-4 เดือนเองเนี่ยค่ะก็พังแล้วเดี๋ยวตุ้งติ้งนะคะจะพาไปดูนะคะบ่อที่ใช้นะคะผ้ายางสีดำนะคะซึ่งตุ้งติ้งแบบใช้มาตั้งแต่แรกๆเลยค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะ คือใช้มาแรกๆเดี๋ยวตุ้งติ้งพาไปดูซึ่งบ่อนี้ยังไม่เคยซ่อมเลยสักครั้งเลยนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวตุ้งติ้งให้ดูนะคะบ่อแรกๆเลยนะคะซึ่งบ่อนี้ค่ะถ้าเฉลี่ยแล้วนะคะตุ้งติ้งใช้มาแบบเป็นปีเลยนะใช้มาเป็นปีเลยยังไม่ได้เคยไม่เคยซ่อมเลยค่ะบ่อนี้นะคะทุกคนค่ะนี่ก็คือบ่อนี้นี่เองนะคะนี่ คือใช้มานานแล้วนะคะทุกคนค่ะซึ่ง มือใหม่นะคะ ก็จะเลือกซื้อนะคะ ถ้าสมมุติว่าของมันหมดหรือว่าอะไรเราก็อย่าเพิ่งซื้อนะคะ รอให้มีแบบผ้ายางสีดำแบบนี้ก่อนแล้วเราค่อยซื้อนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งการใช้งานมันแตกต่างกันมาก อาจจะเป็นเกี่ยวกับแสงที่มากระทบแบบแสงแดดอะไรแบบนี้ค่ะ ที่มากระทบผ้ายางของเรานะคะ ก็ทำให้มันไม่ค่อยคงทนนะคะ ในส่วนของสีใสสีขาวที่ตุ้งติ้งถ่ายให้ดูทีแรกนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ตุ้งติ้งแนะนำเลยนะคะ เป็นสีนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นสีดำนะ นี่แบบนี้นะคะจะคงทนกว่านะคะ ซึ่งอายุการใช้งานนะคะ ปีหนึ่งเลย ปีหนึ่งขึ้นไปนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเราไม่ลงไปเหยียบเขาไม่แบบดูแลเขาอย่างดีแบบนี้ค่ะ ก็ทนุถนอมหน่อยนะคะ เวลาตักเวลาอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ระวังหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ตุ้งติ้งก็มาแชร์เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้นะคะ ที่มีเรื่องมาแชร์ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้นะคะ แม่พันธุ์แหนแดงนะคะ ก็สามารถติดต่อตุ้งติ้งมาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่พันธุ์นะคะ ที่ใช้นะคะ เลี้ยงสัตว์ หรือว่าจะเป็นแม่พันธุ์แบบแหนแดงล้วนๆเลยค่ะ ที่ใช้ไว้เพื่อเพาะเลี้ยงเพื่อจำหน่ายนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ก็สามารถติดต่อมาทางตุ้งติ้งได้นะคะ สอบถามก่อนนะคะ วิธีการเตรียมบ่อวิธีเลี้ยงเราต้องเลี้ยงยังไงนะคะ ตุ้งติ้งขออนุญาตส่งเป็นวิดีโอให้นะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งตุ้งติ้งนะคะ จะไม่มีเหมือนเป็นแฟ้มเอกสารให้ หรือว่าจะเป็นกระดาษเป็นเอกสารอะไรแบบนี้ตุ้งติ้งไม่มีนะคะ ให้จะส่งเป็นวิดีโอให้ซะมากกว่านะคะ หรือสงสัยตรงไหนที่ไม่มีในวิดีโอนะคะ ก็สามารถสอบถามนะคะ ตุ้งติ้งมาได้นะคะ ตุ้งติ้งยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ